อ่าสวัสดีครับพบกับผมนะครับ DoctorFirst Archery Clinic นะครับวันนี้อ่าพอดีได้มีโอกาสได้มาอยุธยานะผมก็แวะมาที่สนามยิงธนูบางปะอินเรามาดูกันนะครับว่าสนามเป็นยังไงอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวหิ้วไปดูกันดีกว่าเนี่ยไป มาหนักหน่อย ไปไปกันครับ อ่าโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะสนามยิงธนูบางปะอินยินดีต้อนรับนะคะ
วันนี้
วันนี้จะมายิงธนูใช่ไหมคะ
<laughs> โอ้ ใช่ครับผมวันนี้พอดีมาที่บางปะอินผมก็เลยว่าโอเคถ้างั้น เรามาดูกันดีกว่าเรามาแนะนำสนามยิงธนูนี้กัน
ค่ะ เชิญเลยนะคะเลือกช่องยิงได้เลยค่ะ
ได้ครับ ได้ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
เออพี่ถามหน่อยดิครับ
ค่ะ
พี่ ที่นี่ยิงได้กี่เมตรครับ
ก็ถ้าเป็นเอ่อมือใหม่นะคะ เราจะให้ฝึกยิงก่อนห้าเมตร ค่ะ แล้วก็ถ้าชำนาญเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ หมายถึงว่าสามารถที่จะยิงเข้าเป้าดีแล้ว ก็เขาอาจจะกระเถิบเป็น สิบแปด เมตรนะคะ แล้วก็ถ้า เอ่อ professional ขึ้นไปหน่อยก็เป็น สามสิบ เมตร
อ่า
และที่สุดก็คือระดับการแข่งขันนี่ก็คือ
อืม
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตร
สรุปก็คือเราก็จะมีทั้ง ห้า เมตร สิบแปด เมตร สามสิบ เมตร และ ห้าสิบ เมตรค่ะ
โอ้โหมีครบแล้วผมถามนิดนึงอย่างผมมาผมตาม จี พี เอส มาแต่ว่าจริงๆแล้วคือที่ตั้งอยู่อยู่อยู่ตรงไหนครับ
ก็อยู่ที่เดียวกันกับสนามยิงปืนบางปะอินนะคะ ถ้ามาจากถนนสายเอเชียมาจากกรุงเทพใช่ไหมคะ
อ่าครับผม
มาจากกรุงเทพก็กิโลเมตรที่ สิบสาม
อืม
นะคะ ก็จะมีป้ายกิโลเมตรบอก แล้วก็ยูเทิร์นใต้สะพานมา หลังจากนั้นก็ ก็เข้ามาในซอย คือถนนจอมพลอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะถึง
โอเค
ก็จะเห็นป้าย ป้ายใหญ่ๆนะคะที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
อ๋อฮะไปไปสนามยิงปืนเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนกันทีนี้ก็ถ้าง่ายๆใครไม่รู้
อ่า
จี พี เอส ครับ Google Map
จี พี เอส
มา
จี พี เอส
ทีนี้ถามนิดนึง
มาเลยสนามยิงธนู เอ่อสนามยิงปืนบางปะอินค่ะ
เปิดวันไหน เปิดวัน
เปิดตั้งแต่ ก็คือหนึ่งอาทิตย์เนี่ยหยุดหนึ่งวัน
วัน
คือวันพุธค่ะ
โอเคที่เหลือเปิดหมด
ที่เหลือเปิดเปิดหมดคือตั้งแต่ สิบโมงถึง
ตั้งแต่
ห้าโมงเย็นนะคะ
ต้องโทรมานัดก่อนไหมครับ
ไม่ต้องค่ะเพราะของเราร่มรื่น
มาได้เลย <laughs> ก็โอเค
สบายสบาย
ไม่ต้องห่วงนะให้ดูเนี่ยปลอดภัยมากเลยมียงมียางกันหมดมี backstop ให้พร้อมทุกระยะเลยแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
อืมร่มรื่นดีครับ
ค่ะ
โอเค แล้ว
ถ้าอย่างนั้น
มีมี
ค่ะ
ถ้าสมมุติถ้าสมมุติผมแนะนำนะว่าถ้า ถ้าถ้าเกิดมีลูกค้ามาแบบไม่มีอะไรมาเลยอะฮะ
อ๋อ
มีไหม
เรามีให้บริการครบถ้วนเลยนะคะถ้าลูกค้ามีธนูมาเอง
อ๋อ อืม
ก็จะมีการให้เช่าช่องยิงนะคะ
อืมอืมอืม
ชั่วโมงละห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบบาทเองแล้วสมาชิก
ถูกมากถูกมาก
มีเป็นเดือนหรืออะไรเกิดแบบอยู่แถวเนี้ย
ก็มีก็มีให้สมัครเป็นรายเดือนก็ได้เป็นรายปีก็ได้
อ่าอ่า
หรือว่าจะสมัครทั้งครอบครัวก็ได้
โอ้โห
นะคะแต่ถ้า
อืม
walk in มาเนี่ยอยากจะอยากจะมายิงที่นี่นะคะ ชั่วโมงละห้าสิบบาทเท่านั้น
อ๋อ ค่าเช่าคันธนูมีไหมครับ
ค่าเช่า ในส่วนของคนที่เดินมาแล้วก็เห็นป้ายอุ้ยอยากยิงธนูจังเลยอย่างนี้นะคะ
อ่า
เราก็จะมีให้เช่าเช่าคันธนู พร้อมอุปกรณ์ป้องกัน
อ่าฮะ
นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ธนูก็จะมีธนูถนัดซ้ายธนูถนัดขวา
อ่า
ลูกธนูนะคะ แล้วก็กล่องใส่ลูกธนูแล้วก็ขาตั้งแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันที่สำคัญเลยนะคะ
ก็เดี๋ยว อืม
ก็คือ arm guard แล้วก็ finger tag นะคะก็มีเท่านี้
ก็เดี๋ยว น่าจะ พี่น่าจะมีให้หมดเนาะโป้งเป้าทุกอย่างก็มีครบครับ
ครบครบถ้วนค่ะก็มีเป้าด้วย
เอางี้ดีกว่าถ้ามือใหม่ก็มามามาได้เลย
ค่ะ
ถ้ามือเก่าหน่อยอยากฝึกฝีมือมาอยู่แถวนี้นานก็หิ้วมาเลยหิ้วคันมาเลยชั่วโมงห้าสิบบาทเองนะครับ โอ้เนี่ยก็มีให้พร้อมครับไม่ต้องห่วง ก็ห้องน้ำห้องท่าสะอาด เนาะ มีห้องอาบน้ำให้ด้วย
อ่าก็
ให้ผมดูเนี่ย
ก็แบ่งเป็นห้องห้องอาบน้ำชายห้องอาบน้ำหญิงห้องน้ำชายห้อืงน้ำหญิงค่ะ
อ ม ถ้าสมมุติแบบเฮ้ย ยิงปืนได้ด้วยได้ไหม ก็มีบริการเนี่ย
มีบริการด้านในเลยค่ะ
ด้านในเลยก็คือสมมุติว่ามาแล้วอยากยิงธนูแบบโอ้โหอยากยิงปืนด้วยทำไงมีมีทุกอย่างเนาะก็มีให้เช่าทั้งปืนทั้งธนูเลยว่าง่ายๆ
ค่ะด้านใน ค่ะใช่ค่ะ
ครบ
ก็บริการครบถ้วนเลยนะคะ
อืม โหเหมาะเลยอะพาครอบครัวพาอะไรมาเที่ยวเนาะเกิด
ค่ะ
พาแล้วแล้วอย่างเงี้ยถามเนี่ยแทรกเปลี่ยนเรื่องไปเรื่องเรื่องปืนละ เด็ก อายุเท่าไหร่ครับถึงจะจะไม่ให้ไม่ให้ยิงปืน เพื่อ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 พ่อแม่จะยิงธนูแบบเป็นลูกวัยรุ่นหรือเด็กน้อยจากยิง
ก็เราก็จะให้ประมาณสิบห้าขวบสิบห้าปีขึ้นไป
สิบห้าปีอ๋อ
แต่ว่า ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ
มีเทรนเนอร์มีเขาเรียกอะไรนะมี
มี
มีครูดูแลมีครูฝึกให้ตลอดเหมือนกัน
ใช่ใช่ แต่ว่าจะต้องมีมีผู้ปกครองด้วย
ธนูก็เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
เออเหมือนกันมีผู้ปกครอง
ก็เราจะเน้น ทุกอย่างเลยทั้งสนามยิงปืนบางสนามยิงปืนแล้วก็สนามยิงธนูเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องกฎความปลอดภัย
โอเค อืมเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนเนาะแต่ดีครับมากันเนี่ยวันนี้อย่างนี้ผมก็หิ้วมาวันนี้มายิงนอกสถานที่หน่อยเดี๋ยว
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวผม <laughs> ขออนุญาตเช่าช่องยิงนะครับวันนี้
เชิญค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมยิงห้าสิบเมตรแล้วกันแล้วก็
อ่าตามสบายเลย
ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาทางได้ทางเพจเนาะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ในช่องคอมเมนต์แล้วกันเนาะว่าเราจะติดต่อสนามยิงธนูและยิงปืน <laughs> แล้วแต่จะเลือกเนาะว่าใครจะมายิงอะไรเดี๋ยวผมยิงธนูเสร็จผมไปยิงปืนต่อโอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ